พี่โดมผมสงสัยเรื่องหนึ่งเว้ยผมอยากจะถาม
อือฮึ
<coughs> วันนั้นน่ะ ผมไปตลาดใช่ไหมผมเจอฝรั่งคนหนึ่งเว้ยซื้อผักอยู่
อือฮึ
แล้วผมก็ซื้อผักด้วยนะฝรั่งอะซื้อกะหล่ำปีกับผักกาดขาวเว้ย แล้วมันจ่ายตังค์แล้วมันไม่เอาผักไปด้วยเว้ยผมก็เป็นคนดีไงคนดีเกินไปไง
อืม
ลืมผัก ผมก็เรียกเลย hey you hey you hey you สะกิดมันอะบอกว่า
เรียนพักตัวเอง
fuck you fuck you แม่งหันมาต่อยหน้าผมเต็มๆเลยพี่เอ้ย
ไอ้หนู
มันบอกว่า fuck you
ไอ้คำภาษาฟักยูไม่ดีลูก
ด่าด่าด่ามั่ว อะไรพี่
เขาเขา มันก็สมควรแหละ โดนต่อยอ่ะ
มันทำท่าเดียว fuck you มันบอกแบบเนี้ยก็มันลืม
เออ
fuck อะ fuck มันผมไม่ได้พูดว่า fuck นะผมไม่ได้พูดว่า
เออ
fuck อะผมพูดว่า fuck you fuck you อะ ผมจะพูดภาษาไทยเหรอ
มันได้ยินว่าฟักยูอะดิโอ้ยจบแล้วลูกเอ้ย